ให้พี่จูนเทียบระหว่างชีวิตที่Katy Texas กับที่ซานฟรานแคลิฟอร์เนียว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
เรื่องอาชญากรรมลักเล็กขโมยน้อยพวก homeless เรื่องความปลอดภัยเรื่องทุบรถ
ต้องเขียนกระดาษแปะไว้บนรถเลยว่ารถนี้ไม่มีของสำคัญ พูดถึงตอนอยู่ซานฟรานนี่ก็คือเช่า
อพาร์ตเมนต์อยู่ one bed one bath เอง
อพาร์ตเมนต์อยู่ แพงไหมคะ
แพงกว่าค่าบ้านที่นี่
ด้วยความที่เท็กซัสไม่มี state income tax ก็ทำให้
ค่าใช้จ่ายน้อยลงจะมีเงินเหลือเก็บเยอะขึ้นหลักๆก็คือเราได้พื้นที่กว้างให้ลูกได้วิ่งเล่น นี่ตามหาว่า
ตายละ
น้ำปลา
น้ำปลาร้าแล้วก็มีเชฟฝรั่ง แอบดูเด็กชายแฮร์ริสันนะคะ นอนอยู่เอามือปิดหน้าด้วยอะอาหารมื้อนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือแขกรับเชิญของลี <laughs> พี่จูนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงย้ายมาKaty Texas
เพราะสามีเลยเขาอยากซื้อบ้านแล้วก็ทุกอย่างก็คือเตรียมพร้อมสำหรับให้ลูก
ตอนนั้นก็คือตั้งท้องแล้วเนอะที่ติดต่อลีมา
ใช่ ใช่ตอนที่ติดต่อคุณลีมาตอนนั้น7 เดือนตอนที่มาดูบ้านนะ
อ่าฮะท้องใหญ่มาก
ก็ท้องโต <laughs> แล้วก็ย้ายมา8 เดือน <laughs> ติดต่อคุณลีมาแค่ประมาณ2 อาทิตย์ล่วงหน้าเองแล้วก็มาเลย
มาเลย แล้วก็มาดูกันกี่วันนะวันรอบนั้น
วันเดียว
วันเดียว แล้วก็ได้หลัง
ดูไป 3 หลัง
ดูไปสามหลัง <laughs> แล้วก็ได้เลย
ค่ะ
ซึ่งพี่จูนก็ได้เป็นบ้านใหม่
ค่ะบ้านใหม่
เนื้อที่หลังนี้เยอะมากเดี๋ยวลีใส่ insert ให้ดู10,000 square foot
ค่ะ ก็ที่เลือกบ้านหลังนี้เพราะว่าพื้นที่กว้างให้ลูกวิ่งเล่นคือแฟนเขาชอบเท็กซัสอยู่แล้วเขาเคยอยู่มาก่อนเขารู้เรื่องการอยู่อาศัยแล้วก็ค่าครองชีพแล้วก็พวก tax อะไรต่างๆเขาเป็นอเมริกันเนาะเขาก็พยายามโน้มน้าวให้มาตอนนั้นก็คือก็ดูไว้ว่าจะไปที่ไหนคือหลักๆก็คือจูนดูของกินก่อนแล้วก็เห็นว่ามีตลาดเอเชียนทาวน์เยอะ
อือหือ
อืม
ซื้อเพราะแบบของกินสะดวก
<laughs> ของกิน
ครอบครัวลีก็เหมือนกันที่เลือกมาที่นี่ก็เพราะว่าแบบเมื่อก่อนอยู่ LA อ่ะพอมาที่นี่มันรู้สึกไม่ต่างมากเพราะว่าของกินชาบูเอยอะไร
อืม
Korean barbecue อาหารไทยอาหารลาวมันมีหมดนะมันครบแล้วตลาดก็เยอะแบบอย่างพี่จุนเขาชอบทำอาหารไทยตอนนี้ใหม่ๆถามดีกะปิซื้อที่ไหนน้ำปลาร้า
กะเพราน้ำปลาร้า
กะเพราแท้ ให้พี่จูนเทียบระหว่างชีวิตที่Katy Texas กับที่ซานฟรานแคลิฟอร์เนียว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
ก็ต่างเยอะเลยเพราะว่าเรื่องอาชญากรรมแล้วก็ลักเล็กขโมยน้อยแล้วก็พวก homeless ที่ซานฟรานเยอะกว่าแน่นอนก็เรื่องความปลอดภัยเรื่องทุบรถอยู่ที่นี่ไม่ต้องกังวลมากเท่ากับอยู่ทางนู้นถ้าอยู่ทางนู้นคือต้องคอยเช็คในรถทุกอย่างเลยว่ามีอะไรเอาออกมาให้คนภายนอกมองเห็นข้างในรถเราหรือเปล่าเพราะว่ามันเสี่ยงจะโดนทุบ
อือหือ
อืม
ลีก็ได้ยินเรื่องทุบรถทุบกระจกมาเยอะมากเลยมีลูกค้าคนหนึ่งที่เขาทำร้านอาหารที่ซานฟรานแล้วเขาเอาเหรียญ quarter นะวางไว้ตรง passenger seat
อืม
แล้วก็โดนทุบ
ก็ยังมองเห็นอืม
ใช่โดนทุบทั้งที่มันเป็นเงินแค่ไม่กี่สตางค์ใช่แต่ว่าค่าซ่อมกระจกอะ
ไม่กี่สตางค์ ไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มเลย หรือก็มีคนนั้นอะที่เจอกันวันนั้นนะคะเขาก็ย้ายมาจากซานฟรานเขาก็บอกว่าต้องเขียนกระดาษแปะไว้บนรถเลยว่ารถนี้ไม่มีของสำคัญไม่มีของมีมูลค่าหรือเห็นข่าวที่เขาบอกว่า
อ๋อ แล้วก็
Whole Foods ก็ปิดเพราะว่าเหมือนโดนขโมยเยอะใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็และยิ่งกฎหมายที่นั่นอีกก็คือเขาจะมีขั้นต่ำ รู้สึกจะ1,000 เหรียญค่ะถ้าเกิดมีขโมยเข้าไปแล้วขโมยไม่ถึงตำรวจปล่อยไม่สนใจเลย
มาที่นี่ก็จะเห็นว่าค่าครองชีพถูกกว่าอย่างชัดเจนอย่างน้ำมัน ไม่ได้เป็นคนเติมสามีเติม พี่จูนอยู่ที่ซานฟรานอะได้กินข้าวข้างนอกบ้างหรือเปล่าเพราะรู้สึกว่า
อ๋อกินบ่อยใช่
อาหารมันก็จะค่อนข้างแพงเนาะ
ใช่แพง แล้วก็โดนทิปเยอะแต่ตอนเนี้ยที่นี่ก็จ่ายทิปกันดีเหมือนกันนะดู rate แล้วที่ suggestion tip อะที่นี่ก็พอๆกับแถวซันฟาแหละแต่ว่าราคาอาหารถูกกว่า
ไม่ อืมไม่บางทีมันเดี๋ยวนี้จ่ายมันเป็นจ่ายเครื่องนะแล้วพอจ่ายเครื่องปุ๊บอะมันก็จะเด้งขึ้นมาบางที suggestion เริ่มที่22%
เออ จริง เราก็พยายามหา
โหด
custom
ตอนพี่จูนย้ายมาก็ท้องแก่เลยเนาะก็ติดต่อลีมาถามว่าจะหาหมอที่ไหนดีลีก็เลยแนะนำคุณหมอคนเดียวกับที่ลีคลอดลูกคลอดน้องเวสลีย์
อืม ค่ะ
ให้พี่จูนด็อกเตอร์
แอนเดรีย
เขาเป็นคนที่ดีมาก
คุณหมอน่ารักมากในอเมริกาก็คือการแพทย์จริงๆก็ดีทุกที่อะค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องบริการ ที่นี่บริการ
ดีมาก
ดีกว่าใช่
แบบประทับใจมากตอนลีไปก็คือคลอดโรงพยาบาลเดียวกันนะเขาบริการเราดีมากตั้งแต่ครั้งแรกที่
อืม
เราไปเจอคุณหมอเขาสัมภาษณ์เขาคุยกับเรานานมากเขาคุยกับลีเป็นชั่วโมงอะซึ่งปกติถ้าอยู่แคลิฟอร์เนียเขาจะให้เวลาประมาณ15นาทีเพราะว่าคนมันเยอะเนอะชั่วโมงหนึ่งคุณหมออาจจะต้องดูคนไข้ประมาณ4คนนะแบบซอยซอยซอยไป เล่าเรื่องคลอดลูกต่อนิดนึง บริการที่นี่
อืม
ที่พี่จูนบอกว่าดีคือมันดียังไงคะ
เราจะมีพยาบาลส่วนตัวคอยดูแลเราตั้งแต่เราเข้ามาแจ้ง emergency ว่าเออเราจะเข้ามาคลอดแล้วนะก็จะได้พยาบาลมาสองท่านที่คอยดูแลทั้งวันเลยมาดูแลทุกครึ่งชั่วโมงมี บุรุษพยาบาลเนาะก็เข้ามาแนะนำตัวว่าฉันชื่ออะไรฉันจะมาดูแลคุณในระหว่างที่ทำการคลอดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเช็คเราว่าเราโอเคไหมเพราะว่าเราจะมองไม่เห็นร่างกายคือเนื่องจากเขาปิดเนาะ
อืมอืม
แล้วก็ให้สามีเข้ามาอยู่
อืม
ให้กำลังใจ
อืม
ก็15 นาทีเองลูกออกมาแล้ว
อืมอืมรวดเร็ว ก็มีพยาบาลดูหลังจากนั้นใช่ไหมย้ายห้องแล้วก็ดูแลต่อแบบดูแลดีมากอะ
ใช่ ย้ายห้อง แล้วก็ส่งไปอีกตึกหนึ่งก็ห้องพักฟื้นก็จะมีพยาบาลคอยมาสับเวรดูแลตลอดทั้งวันอ่ะแล้วก็มาเช็ดตัวให้อะไรเงี้ยทำความสะอาดแล้วก็เรื่องอาหารที่ประทับใจมาก อาหารยังกับอาหารโรงแรมมี
ใช่
เมนูมาให้เลือกแล้วก็ option ว่าจะเอาอะไร option หนึ่งสองสามสี่ <laughs> เป็น
ใช่เรื่องอาหารนี่คือเป็นอะไรที่ประทับใจมากเหมือนกันนอกจากมันจะเป็นอาหารที่
step
healthy แล้วมันยังอร่อย
อืมใช่ทำดี
ทำดีมากเหมือนแบบเอาเชฟโรงแรมห้าดาวมาทำให้อ่ะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีคลอดลูกครั้งต่อไปอ่ะ คือไม่กลัวแล้วอะตอนแรกตอนก่อนจะคลอดลูกครั้งแรกก็คือเป็นอะไรที่เรากลัวนะถ้าเราไม่เคยมีลูกอะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงผ่าตัดแล้วลูกคลอดออกมา
อืม
อะไรเงี้ยมันหลายอย่างมันกังวลหลายอย่างแต่คือหลังจากผ่านการคลอดลูกที่โรงพยาบาลนี้ไปอะ รู้สึกดีมากรู้สึกแบบไม่อยากกลับบ้านเลยตอนแรกเพราะอาหารอร่อยด้วย <laughs> แล้วมีพยาบาลดูแลดี
<laughs> แล้วมีพยาบาลดูแล กลับมาบ้านไม่มีใครทำให้แล้ว
ใช่แล้วคือคลอดลูกครั้งที่สองนี่คือไม่กลัวเลยนึกออกไหมสมมติว่าเราแบบแผนที่จะมีคนที่สองคือ
เออ
มันคงจะเป็นอะไรที่ชิลมากแล้วแบบอยากกลับไปโรงพยาบาลนั้นอีกอะ เหมือนกันปะ
จริง เรื่องงานไม่มีปัญหาเพราะว่าเราทั้งคู่ตอนนั้นก็คือ work from home อยู่แล้วแล้วก็คือย้ายมาได้เลยแล้วก็ข้อดีของการย้ายต่างเมืองก็คือได้ลดในส่วนของ property tax ได้เงินคืนกลับมาด้วย
อือหือ
ของรัฐเท็กซัสเขามีให้
ด้วยความที่เท็กซัสไม่มี state income tax ก็ทำให้
ค่าใช้จ่ายน้อยลง ถ้าเทียบกันคือเราก็คำนวณมาแล้วแหละถึงแม้ที่นี่มันจะมี property tax แต่ว่า income tax มันไม่มีแล้วก็บวกกับค่าครองชีพที่ถูกลงแล้วก็ถัวเฉลี่ยแล้วก็คือก็คิดกันว่าน่าจะมีเงินเหลือเก็บเยอะขึ้นแล้วก็หลักๆก็คือเราได้พื้นที่กว้างให้ลูก ได้วิ่งเล่นแล้วก็ได้เลี้ยงเขาได้อย่างสบาย
เนื้อที่บ้านที่จูนี่กว้างจริงๆมีสวนผักผลไม้แล้วก็มีที่ว่างเยอะคือแบบสร้างสระว่ายน้ำได้เลย
ใช่อยากได้สระว่ายน้ำทีแรก
ใช่ พูดถึงตอนอยู่ซานฟรานนี่ก็คือเช่า
อพาร์ตเมนต์อยู่
อพาร์ตเมนต์อยู่
ใช่
แพงไหมคะ
แพงแพงกว่าค่าบ้านที่นี่
จริงเหรอ
<laughs> จริง
เท่าไหร่อ่ะบอกได้ไหมแชร์เป็นประสบการณ์เป็นยังไงเป็นอพาร์ตเมนต์ลักษณะไหนแบบกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
เออ เป็นone bed one bath เองแต่ว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ดีแล้วก็อยู่ใกล้ bus station ก็คือเดินไปได้เลยประมาณ2,600
อือหือ
2,700เนี่ย
อืม แพง
แพงจริง
แพงก็คือถ้ามีลูกแล้วลูกจะต้องอยู่ด้วยอะไรคิดว่าไม่น่าจะ work นะ
อืมไม่มีพื้นที่ให้เขาวางของเล่นเดี๋ยวจะเห็นว่าของเล่นครึ่งบ้านหลังนี้ไปแล้ว
อืม
ตอนมาทีแรกที่นี่คือตอบตรงๆว่าคิดถึงที่นั่นมากเพราะว่าคิดถึงภูเขาณวันแรกที่ตอนที่มาดูบ้านอ่ะครั้งแรกขับรถมา
อืม
แต่ด้วยความที่อยู่กรุงเทพมานานอ่ะก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกรุงเทพนะ
อืม
สามีก็บอกว่าเหมือนกรุงเทพ อยู่ก็คิดซะว่าอยู่กรุงเทพ <laughs> แต่ก็พอยุ่งกับลูกแล้วก็อยู่ไปสักพักหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มชินละ
อืม
<laughs> ก็คิดซะว่าแบบคือมัน เราใช้ชีวิตเนาะแล้วเราก็เที่ยวมาเยอะแล้วว่าแถวนั้นอะ
อืม แล้วเหมือนกับว่าย้ายมาเพื่อลูกด้วยเพราะว่าเราก็เลือกบ้านที่มีพื้นที่กว้างพื้นที่ใหญ่
อืม
area ที่ดีแล้วก็อยู่ในเขตโรงเรียนที่ดีด้วย
โรงเรียน4 นาทีถึง
ไกลมาแล้วเป็นโรงเรียนที่ดีเดี๋ยวพอไปถึงอ่ะจะรู้จะชอบเพราะว่าลีมีลูกค้าหลายคนที่เข้าโรงเรียนนั้นเดี๋ยวลูกลีก็จะเข้าโรงเรียนนั้นด้วยใช่
เข้าโรงเรียนเดียวกัน
<laughs> ก็คือเขาบอกว่าวันแรกที่นักเรียนเข้าไปในห้องอ่ะคือคุณครูเขาจะบอกให้เพื่อนๆอ่ะมาแบบจับมือมากอด
อื
แล้วก็แบบ welcome อ่ะทำให้เด็กไม่รู้สึกแปลกแยกเขาก็จะเหมือนกับแบบ
ม
set up นักเรียนคนหนึ่งในห้องอ่ะให้เป็นประกบเหมือนเป็น buddy
อื
ถ้ามีเด็กใหม่คนนี้มีคำถามอะไรก็
ม
มีคนคอยบอกคอยช่วยเหลือตลอด
เพื่อน
ก็มีเพื่อนตั้งแต่วันแรกเลย ลูกค้าของลีทุกคนตั้งแต่ย้ายมาที่เนี่ยแล้วส่งลูกเข้าโรงเรียนอ่ะทุกคนจะบอกว่าลูก happy กับโรงเรียนมาก
อืม
พี่คนนั้นเขาว่าไงมั่ง
พี่เขาบอกว่าลูกเขาชอบโรงเรียนใหม่มีเพื่อนเยอะดีตอนอยู่โรงเรียนเก่าไม่ค่อยมีเพื่อน
อืม อืม อืม
แต่ราคาบ้านที่ซานฟรานถูกลงนะเนื่องจาก homeless
เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราคาบ้านที่ซานฟราน ซึ่งทุกคนรู้นะราคาสูงมาก
แพงมาก
นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนถึงย้ายออก
ใช่เพราะว่าอาชญากรรมแล้วก็
ได้ข่าวว่ามีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรนี้ด้วยใช่ไหมคะเขาบอกกลางถนนเลย
ใช่ อืมที่ในสนามเด็กเล่นน่ะเจอเข็มอ่ะ
อื
อืม
ม น่ากลัวนะแล้วตอนสมมติตกเย็นอย่างเงี้ยออกไปเดินข้างนอกได้ไหมแถวซานฟราน
อุ๊ยน่ากลัวมากนั่งรถไฟเข้าไปเรียนในซานฟรานก็เลิกกลับมาตอน3 ทุ่มคือ ใช้คำว่าวิ่งค่ะไม่ได้เดิน <laughs> วิ่งให้เร็วที่สุดกลับให้มาถึงสถานีรถไฟ
อืม
เพราะว่าระหว่างทางกลัว
มันเป็นยังไงมันมีคนน่ากลัวเยอะเหรอหรือมัน
เราก็จะเห็น homeless นอนอยู่ระหว่างทางถึงแม้ว่าจะเข้ามาอยู่ในรถไฟแล้วอ่ะยืนรออยู่ที่ข้างในสถานีแล้วอ่ะก็ยังต้องคอยมองสิ่งรอบข้างอยู่เพราะว่าเคยเจอครั้งหนึ่งเป็น homeless แหละ homeless ที่นั่นเหมือนไปทุกที่ได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงิน <laughs> เข้ามาอยู่ในสถานีแล้วนะแล้วก็เดินด้อมด้อมมองมองแล้วก็ดูน่ากลัว
อืมเขาจะมาทำอะไรคะ
ก็ ไม่รู้อะ กลัวเหมือนที่ข่าวที่เจอในนิวยอร์กอะที่อยู่ดีๆผลั
อ๋อ เอออันนั้นน่ากลัวจริง
กผู้หญิงคนนั้นตกรางขณะที่รถไฟกำลังวิ่งมา อืม
น่ากลัวมาก เวลาขึ้นรถไฟนี่ก็ห้ามนิ่งนอนใจเราจะมาแบบนั่งเฉยๆสวยๆ
อืม
แชทไลน์สไลด์ Facebook ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่า
มีแก๊งเข้ามา
มือถืออาจจะหายได้
ใช่อาจจะเข้ามาขโมยของหรือว่าเข้ามาทำอันตรายก็ได้
ย้ายมาที่นี่รู้สึกถึงความปลอดภัยในชีวิต ด้วยหนึ่งเลยเพราะไม่มี homeless อาจจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของอากาศนิดนึง
ใช่ <laughs> ถ้าคนที่อยู่ในอากาศที่เย็นสบายกว่านี้ก็จะไม่คุ้น
ค่ะต้องบอกว่าซานฟรานอากาศดีมาก
ดีดีมาก
แล้วมันเย็นมันหนาว
ค่ะ
ค่ะแต่ที่นี่ก็คือร้อนแต่อาจจะแตกต่างเพราะว่าเราอยู่ LA มาก่อน LA มันก็ร้อน ใกล้เคียงแบบนี้เลย
อืม
แต่จะเป็นร้อนที่แห้งกว่าแต่ที่เนี่ยจะเป็นร้อนที่ ชื้นนิดนึงแต่ก็ไม่ชื้นถึงกับเท่าที่เมืองไทย ถึงมันร้อนมันก็มีลมแบบเนี้ย เหมือนอยู่แบบริมทะเลนิดนึง
เพราะว่าเมืองนี้ใกล้ใกล้ทะเล ชอบบ้าน <laughs> ได้บ้านใหม่บ้านแถวเบย์แอเรียจะมีแต่บ้านเก่าๆ
ค่ะ แล้วก็ได้พื้นที่เยอะ
<laughs> ใช่อยู่ที่นี่ก็จะมีเงินเก็บเยอะขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรเยอะขึ้นมี activity อะไรกับลูก
ตอนนี้เราก็อัดคลิปมาจนถึงพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะแล้วก็ได้เวลาอันดีงาม ที่พี่จูนจะโชว์ฝีมือทำเมนูอะไรคะวันนี้
วันนี้ทำข้าวซอย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะคุณผู้ชม เส้นที่เราจะใช้วันนี้นะซื้อมาจาก 99 Ranch 2 เหรียญกว่า มีกรอบที่จะใช้ทำข้าวซอย คุณผู้ชมเห็น cabinet ตรงนี้ไหมคะต้องบอกว่าทำเองนะเนี่ย
สามีเขามีงานเขามีฝีมือโชว์โชว์
อันนี้ก็เป็นเขียงอันนี้ก็เป็นสำหรับ baking
ก็อันนี้คนไทยน่าจะชอบ <laughs> ใส่ซอส <laughs> ซอสเยอะอาหารไทย
อันนี้ก็คือซื้อที่นี่เลยถูกไหมคะ
ใช่ทั้งหมดเนี่ยซื้อที่นี่เลยแถวนี้
น้ำจิ้มสุกี้ อันนี้ก็น้ำจิ้มสุกี้
ใช่
แสดงว่าชอบกินสุกี้ ศรีราชาที่ตอนนี้มีปัญหาของขาด
ก็เลยซื้อยี่ห้ออื่นแทน นี่ตามหาว่า
ตายละ
น้ำปลาร้า
<laughs> น้ำปลาร้า แฟนพี่รู้ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
เขาไม่กิน
อันนี้ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวเห็ดหอมโอเคนอกจากนั้นก็มีหอมแดงซอย ผักชีอะไรผักดอง มีหมด มีกล้วยน้ำว้าแล้วก็ มีทุกอย่างที่คนไทยจะต้องใช้ในการทำอาหารตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็มีเชฟ
กล้วยไทยใช่
ฝรั่ง ดูดีมากเลยค่ะ
เครื่องแกงจากไทยเลยนะ
ว้าว
จากนั้นก็คือมีกอ
เคยกินครั้งที่สองในชีวิต
โอ้จริงเหรอ
รอบแรกก็กินที่อเมริกาเนี่ยแหละ
โอ้ เอ้าตอนอยู่ไทยไม่ได้กินเหรอ
ไม่เคยกินเลยตอนแรกเข้าใจว่าข้าวซอยคือข้าว อือหือ
แล้วก็เขาเสิร์ฟก็คือมะนาว
อือหือ
วางอย่างนี้แล้วกัน
สวยงามมากเลยคุณผู้ชมดูดิ หน้าตาก็อร่อยแล้วอะ
Professional.
Professional. What else can you make?
ผัดกะเพราผัดซีอิ๊ว
อ๋อเขาทำผัดกะเพราได้ด้วยผัดซีอิ๊ว
ข้าวผัด ข้าวผัด
ข้าวผัด
ข้าวซอย
ข้าวซอย
<laughs>
เก่งมากนะทำได้หลายอย่าง แอบดูเด็กชายแฮร์ริสันนะคะ นอนอยู่ เอามือปิดหน้าด้วยอ่ะ ขี้อายมาก อาหารมื้อนี้ จานนี้ของแฟนพี่จูนนะคะ กินเผ็ดมากอ่ะคุณผู้ชม กินหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่กล้วยทอด
Do you want me to heat this up?
Yes, please.
อันนี้คือแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ผสมตาม YouTube เลย
อ๋อ ไม่เคยกินเลยนะไอติมกับกล้วยทอด
ไปได้มาจากร้านอาหารไทย
ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้ หากใครสนใจอยากจะซื้อขายบ้านที่เท็กซัสก็ติดต่อมาได้ที่ LINE หรือ Facebook คุณ LEE USA ค่ะ